ขณะเดียวกันค่ะหน่วยกู้ภัยเจ้าแม่ทับทิมยะลาได้เปิดศูนย์กู้ภัยแม่ทับทิมรับบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคและของใช้ที่จำเป็นเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ตำบลมูโนะสำหรับสิ่งของที่ต้องการมากเป็นพิเศษนะคะก็จะเป็นสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันแชมพูสระผมผ้าอนามัยแพมเพิร์สรวมถึงนมกล่องนมผงนะคะหากผู้ที่จะร่วมช่วยเหลือก็สามารถมาบริจาคอาหารและสิ่งของด้วยตนเองค่ะได้ที่หน่วยกู้ภัยแม่ทับทิมยะลาเลขที่ 15 ถนนมหาภาตำบลสเตงอำเภอเมืองยะลาหรือสอบถามเพิ่มเติมที่ 073 224 411 ค่ะหากไม่สะดวกในการขนสิ่งของมานะคะก็สามารถติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์ทางศูนย์กู้ภัยแม่ทับทิมจะอำนวยความสะดวกส่งเจ้าหน้าที่ไปรับโดยสามารถบริจาคได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 5 สิงหาคมนี้ค่ะหลังจากนั้นทางนายวัฒนะวงศ์ขจรอาภาประธานศูนย์พร้อมด้วยลูกข่ายก็จะนำสิ่งของไปร่วมกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเพื่อแจกจ่ายให้ถึงมือผู้ได้รับผลกระทบต่อไปค่ะ
ขณะที่ในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตเองนะครับทางด้านของเทศบาลตำบลราไวย์นะครับก็ได้มีการร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดภูเก็ตเปิดรับสมัครครับขออภัยครับเปิดรับบริจาคครับเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มครับและก็เครื่องอุปโภคบริโภคนะครับหรือว่าเงินนะครับเพื่อที่จะส่งกำลังใจและก็ความช่วยเหลือนะครับไปยังผู้ประสบภัยนะครับจากโรงประทัดระเบิดในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะครับโดยเปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้นะครับคุณผู้ชมครับเปิดรับบริจาคนะครับตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2566 นะครับก็ไปบริจาคกันได้นะครับที่เทศบาลตำบลราไวย์หรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใกล้บ้านนั่นเองครับ